ปะโล ค่าแรงขั้นต่ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ หลายๆคนจึงเลือกไปทำงานที่ต่างประเทศ เพื่อที่จะได้เงินเดือนที่สูงกว่าประเทศของตัวเอง ดังนั้นวันนี้แหละ SPY Channel ก็เลยจะมาจัดอันดับว่า แต่ละประเทศเงินเดือนของเขาได้เท่าไหร่กัน และในอันดับโลกประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เงินเดือนเฉลี่ยของแต่ละประเทศจะตกกันกี่บาทเชียว งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ หกสิบ อันดับค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละประเทศ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย อันดับที่หนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่สอง เดนมาร์ก โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่ บาท อันดับที่สาม United States เงินเดือนเฉลี่ยตกที่ หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด บาท อันดับที่สี่ สิงคโปร์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อยสิบหก บาท อันดับที่ห้า ออสเตรเลีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวออสซี่อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท อันดับที่หก นอร์เวย์ เงินเดือนเฉลี่ยของชาวนอร์เวย์ตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท อันดับที่เจ็ด กาตาร์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวกาตาร์ตกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาท อันดับที่แปด ฮ่องกง โดยมีเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบหก บาท อันดับที่เก้า เนเธอร์แลนด์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่สิบ ฟินแลนด์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวฟินแลนด์ตกอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยสิบแปด บาท อันดับที่สิบเอ็ด สวีเดน ซึ่งเงินเดือนเฉลี่ยของชาวสวีดิชตกอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบหก บาท อันดับที่สิบสอง ไอซ์แลนด์ โดยชาวไอซ์แลนด์ได้เงินเฉลี่ยตกอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท อันดับที่สิบสาม เยอรมนี โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวเยอรมันตกอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท แหม่ ก็ว่าแหละหลายๆคนถึงอยากไปประเทศนี้ฮะเนอะ อันดับที่สิบสี่ ไอร์แลนด์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวไอริชตกอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท อันดับที่ สิบห้า นิวซีแลนด์ และเงินเดือนเฉลี่ยของชาวนิวซีแลนด์ตกอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหก บาท อันดับที่ สิบหก Japan โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวญี่ปุ่นตกอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท อันดับที่ สิบเจ็ด United Arab Emirates โดยเงินเดือนของชาวอาหรับตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาท อันดับที่ สิบแปด United Kingdom โดยเงินเดือนของชาวอังกฤษหรือเกาะอังกฤษตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท อันดับที่ สิบเก้า อิสราเอล เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบแปด บาท อันดับที่ ยี่สิบ แคนาดา โดยมีเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม บาท อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ฟรานซ์ โดยเงินเดือนของชาวฝรั่งเศสตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท อันดับที่ ยี่สิบสอง ออสเตรีย โดยเงินเดือนของชาวออสเตรียตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท อันดับที่ ยี่สิบสาม เบลเยียม โดยชาวเบลเยียมได้เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท อันดับที่ ยี่สิบสี่ South Korea โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวเกาหลีใต้ตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท อันดับที่ ยี่สิบห้า คูเวต โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาท อันดับที่ ยี่สิบหก อิตาลี เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด โอมาน เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าสิบสาม บาท อันดับที่ ยี่สิบแปด ซาอุดิอาระเบีย โดยเงินเดือนตกอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบเจ็ด บาท อันดับที่ ยี่สิบเก้า สเปน โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวสเปนตกอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสอง บาท อันดับที่ สามสิบ บาห์เรน โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวบาห์เรนตกอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามสิบเจ็ด บาท อันดับที่ สามสิบเอ็ด ไต้หวัน โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวไต้หวันตกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสิบสาม บาท อันดับที่ สามสิบสอง ไซปรัส โดยเงินเดือนตกอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท อันดับที่ สามสิบสาม เอสโตเนีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวเอสโตเนียตกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท อันดับที่ สามสิบสี่ มอลตา โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่ สามสิบห้า สโลวาเนีย เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสาม บาท อันดับที่ สามสิบหก South Africa โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวแอฟริกาใต้ตกอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบหก บาท อันดับที่ สามสิบเจ็ด Czech Republic โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวสาธารณรัฐเช็กตกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท อันดับที่ สามสิบแปด Portugal โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวโปรตุเกสตกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท อันดับที่ สามสิบเก้า สโลวาเกีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวสโลวาเกียตกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท อันดับที่ สี่สิบ ลิทัวเนีย เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อยหกสิบสอง บาท อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ไชน่า โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวจีนตกอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท อันดับที่ สี่สิบสอง ลัตเวีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อันดับที่ สี่สิบสาม ประเทศโครเอเชีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวโครเอเชียตกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเก้า บาท อันดับที่ สี่สิบสี่ Trinidad and Tobago โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาท อันดับที่ สี่สิบห้า เลบานอน โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวเลบานอนตกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท อันดับที่ สี่สิบหก โปแลนด์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวโปแลนด์ตกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท อันดับที่ สี่สิบเจ็ด กรีซ โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวกรีซตกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสาม บาท อันดับที่ สี่สิบแปด มาเลเซีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวมาเลเซียตกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท อันดับที่ สี่สิบเก้า ปาเลสไตน์ โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวปาเลสไตน์ตกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสี่ บาท อันดับที่ ห้าสิบ พานามา เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ฮังการี โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวฮังการีตกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท อันดับที่ ห้าสิบสอง คอสตาริกา เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท อันดับที่ ห้าสิบสาม โรมาเนีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวโรมาเนียตกอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท อันดับที่ ห้าสิบสี่ จาเมกา เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าสิบห้า บาท อันดับที่ ห้าสิบห้า บัลแกเรีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ ห้าสิบหก ชิลี โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวชิลีตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด จอร์แดน เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท อันดับที่ ห้าสิบแปด ไทยแลนด์ แหม่ถึงสักที โดยเงินเดือนเฉลี่ยของประชาชนชาวไทยตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหก บาท อันดับที่ ห้าสิบเก้า อุรุกวัย เงินเดือนเฉลี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท และอันดับที่ หกสิบ อิรัก โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวอิรักตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และเงินเดือนที่แอดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้นั่นก็คือ อินเดีย โดยเงินเดือนเฉลี่ยของชาวอินเดียตกอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาท และอีกหนึ่งประเทศที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้นั่นก็คือเกาหลีเหนือ และเงินเดือนเฉลี่ยของชาวเกาหลีเหนือ ต่อเดือนอยู่ที่เดือนละ สองพันหกสิบแปด บาทต่อเดือน